สวัสดีครับ ทีมงาน changhai Thailand นะครับแล้วก็ช่อง changhai Channel ช่องสำหรับคนรักช้างนะครับ ชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ บ้านของเรานะครับ pangchangkamala นะครับภูเก็ตนะครับ เที่ยงตอนเที่ยงนะครับก็ ผลตรวจ ผลเลือดของพลายประเสริฐออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่มี อะไรนะครับ สารพิษที่เกิดจากงูก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ จาก สารเคมีที่ บางคนคิดว่าให้ยา ทุกวันสะสมก็ไม่มีนะครับ สารที่ทำให้พลายประเสริฐ เสียชีวิตนะครับ เกิดจาก สาร ในมันสำปะหลังจริงๆครับสารไซยาไนด์ครับนะครับ ก็ เป็นเชือกแรกในภาคใต้ครับที่ เสียชีวิต จาก ต้นมันสำปะหลังนะครับ โรคสมัยนี้นะครับมัน พัฒนา ไปแล้วนะครับก็เหมือนคนครับโรคโควิดนะครับเมื่อก่อนก็ไม่มีเดี๋ยวนี้โรคทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาไปแล้วครับเพราะฉะนั้น ทุกคนต้องระมัดระวังนะครับ โรคตาก็เหมือนกันนะครับผมอยากจะฝากชาวช้างทุกคนครับเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าช้างมีน้ำตา รู้สึกว่าขึ้นฝ้านิดๆนะครับ คนโบราณ อาจจะ เคี้ยวข้าวเย็นกับเกลือนะครับแล้วก็พ่น ทั้งตาวัวตาควายอะไรก็หายครับนะครับหายแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วครับนะครับ โรคตาก็เช่นกันครับ เป็นขึ้นมามีน้ำตาเป็นฟองขึ้นมา หยอดรักษาไม่หายครับบางเชือกครับอย่างเช่นพลายประเสริฐแล้วก็เชือกหลังๆ ที่มาอยู่โรงพยาบาลนะครับอาการเดียวกันหมดครับ เป็นแค่2 วัน 3 วันหรือเต็มที่ไม่ถึง5 วันครับแล้วก็ ตาจะอักเสบแล้วก็ขึ้นฝ้ามาเต็มตาแล้วครับเป็นหนองมาเต็มตามองไม่เห็นครับต้องรีบรักษานะครับ ต้องรีบให้ถึงหมอเร็วๆครับมิฉะนั้นตาอาจจะบอดได้นะครับ โรคสมัยนี้มันอันตรายจริงๆครับ จากมันสำปะหลัง นะครับเมื่อก่อนนะครับ ปลูกได้ กินได้ครับอย่างดีก็แค่ท้องอืดนะครับแล้วก็แค่ท้องร่วงนะครับที่เจอมานะครับ แล้วก็อาจจะ อ่อนเพลียอ่อนล้านิดหน่อยแล้วก็ คืนกำลังกลับมาเองนะครับช้างทุกเชือกนะครับที่ผ่านมา แต่สำหรับพลายประเสริฐนะครับ มันอันตรายมากกว่านั้นครับแล้วก็ ประสบการณ์นะครับทุกเชือกทางฝั่งสุรินทร์พลายวีโก้ก็เหมือนกันครับนะครับบ้านเบงนะครับ หลุดขาดไปกิน เข้าสวนเข้าไร่มันสำปะหลังแล้วก็มาอยู่อาการปกติแบบนี้ครับ ผ่านไป3วันแล้วก็อาการเดียวกับพลายประเสริฐครับแล้วก็ อ่อนล้าเพลียนะครับทุกคนสันนิษฐานว่าเป็น เพราะอาจจะหลุดขาดไปกิน ยาฆ่าหญ้านะครับหรือว่าที่ฉีดไว้นะครับแล้วก็ไปโดนจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ พิษจากมันสำปะหลังครับไซยาไนด์ครับนะครับ ได้ฆ่าชีวิตสัตว์นะครับ อันตรายครับเพราะฉะนั้น ผม ฝากทุกคนไว้นะครับว่า ต้องระวังมากกว่าเดิมครับนะครับเรื่องอาหารการกินสมัยนี้ครับเพราะว่าสารพิษมันเยอะขึ้นนะครับ สมัยก่อนนี้คือ พืชพันธุ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับมักจะไม่มีสารพิษนะครับ มากมายถึงขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้คือ สารเคมีมันเยอะขึ้นครับนะครับ มันมาทางอากาศมาทาง ที่เราใช้ ผู้คนใช้กันนะครับมันซึมนะครับ ทุกวันนี้เราก็ เจอแต่สารพิษครับชีวิตประจำวันของทุกวันนะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตนะครับคนนะครับไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ตามแต่นะครับ เดินไปตลาดไปฝั่งไหน ก็เจอครับซื้อผักมากินก็เจอยาฆ่าหญ้าแมลงเจอปุ๋ย เนื้อก็เจอสารเร่ง ให้โตเร็วสารที่ว่าทำให้เกิดเนื้อแดงมากขึ้นสมมุตินะครับ ก็สรุปก็คือลงที่สารเคมีทั้งนั้นครับนะครับ ก็ได้ชัดเจนกันนะครับว่าที่คาดเดาว่าเป็นงู หรือว่าเป็นยาที่เกิดจากการรักษาสะสม มาในระยะเวลา2 เดือนไม่ใช่ครับชัดเจนแล้วครับนะครับแล้วก็คุณหมอ ก็ได้ทำเต็มที่ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันผิดพลาดที่ผมครับนะครับ ผมไม่โทษใครแล้วครับก็ FC ทุกคนก็ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าทุกคน ได้ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะหมอครับนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าพลายประเสริฐอยู่ที่บ้าน พลายประเสริฐอาจจะ ล้มเสียชีวิตตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับไม่ได้ มีเวลาให้เรายื้อมีเวลาให้เรารักษาเป็นเวลา1คืนนะครับแล้วก็เช้ามา 11 โมงเขาได้เสียชีวิตครับเขาอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนเย็นนะครับหรือว่าผมไม่สังเกต ผมก็ไล่ไปผูกนะครับตื่นเช้ามาพลายประเสริฐอาจจะล้มอยู่ในป่าอยู่ในหลัก แล้วก็ว่าได้ครับไม่ได้เห็นใจเขาตอนจากไปครับนะครับ ก็ทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับบางคนว่า ทำไมให้กินมันสำปะหลังมันสำปะหลังนี้ไม่ได้ให้กินนะครับก็คือ ช้างแต่ละคืนนะครับผมจะผูกป่านะครับสลับกันกับผูกหลักเข้าหลักนะครับ คือถ้าเข้าหลักหลัง บ้านพักแล้วเนี่ยก็จะอ่านหลักก็คือจะเป็นต้นสับปะรดนะครับแล้วก็ผลไม้ก็คือเป็นกล้วยเป็นหวี แล้วก็ต้นอ้อยนะครับแล้วก็ลูกสับปะรดครับแต่บางคืนผมก็ไปผูกป่าเพราะว่าในบริเวณป่าของโรงพยาบาลมันกว้างครับนะครับแล้วก็พยายามสลับให้ช้างได้กินอาหารหลากหลายนะครับ ก็มีทั้งต้นไผ่มีทั้ง ต้นกล้วยแล้วก็เถาวัลย์นะครับแล้วก็เนี่ยครับวันนั้นที่ไปผูกก็คือ มีทั้งหญ้าฮีปงฮีเปียแล้วก็ต้นมันแล้วก็ ต้นปาล์มเล็กๆที่ว่ามันขึ้นมาเองไม่ได้ปลูกนะครับแล้วก็ต้นไผ่แล้วก็ถึงน้ำครับถึงห้วยครับนะครับ นั่นก็คือหมายความ อุดมสมบูรณ์ของหญ้านะครับ แล้วก็พลายประเสริฐเขาก็ไปดึงกินครับแล้วก็ปกตินะครับ น้าบอกว่าตอนที่อยู่กับน้ามาเวลาเป็นระยะเวลา30 ปี ก็ผูกอยู่แบบนี้ครับแล้วก็พลายประเสริฐถ้าเกิดว่าไป เจอต้นมันนะครับหรือว่าเรือมันเขาเรียกเรือมันนะครับที่คือไม่ได้ปลูกครับก็คือ ไปขึ้นอยู่เองเนี่ยครับพลายประเสริฐก็จะดึงมากิน แค่ต้น2ต้น 2-3 ต้นนะครับพอ รู้ปริมาณแล้วก็เขาจะเดินไปกินหญ้า ชนิดอื่นครับแต่มาครั้งนี้พลายประเสริฐกินค่อนข้างจะเยอะครับนะครับ แล้วก็ ระยะเวลาผ่านไป2 วัน กับ1 คืนครับนะครับ สารพิษได้ ดูดซึมเข้าลำไส้นะครับแล้วก็ ซึมเข้าไปเรื่อยๆทั่วร่างกายครับแล้วก็ทำให้อ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับกล้ามเนื้ออะไรไม่สามารถที่จะทำงานได้ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จน ทำลายออกซิเจนนะครับทำให้หายใจขัดนะครับ น้ำลาย เป็นฟองเป็นน้ำนะครับ แล้วก็สุดท้ายเขาก็สิ้นลมนะครับเสียชีวิตครับนะครับ ก็สรุปชัดเจนแล้วนะครับว่า สาเหตุของการตายนะครับ มาจากสารไซยาไนด์ ที่อยู่ในมันสำปะหลังครับนะครับไม่ว่าวัวหรือควายนะครับ ทุกคน ต้องสังเกตนะครับ อย่าผูกให้กินเยอะเกินนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้ผิดพลาดเหมือน พลายประเสริฐสัตว์เลี้ยง ต่างสายพันธุ์ที่พวกเรารักนะครับ ทุกคนเอาสัตว์มาเลี้ยงนะครับ หรือว่าเอาสิ่งมีชีวิตมาเลี้ยง ทุกคนย่อมมีความรักนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ทำได้ก็คือ ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ แม้ว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ สักวันหนึ่งมันต้องจากไปครับ แต่ว่า เราก็ไม่อยากให้เกิดการผิดพลาดนะครับ จากไปในวัยอันควรก็ไม่เสียใจครับ แต่ว่าจากไปด้วยความผิดพลาดเนี่ย แล้วก็ก่อนวัย บางครั้งมันก็ เสียความรู้สึกครับ เสียความรู้สึกนะครับ กว่าจะทำใจได้นะครับ ก็ได้รู้สาเหตุแล้วก็ นะครับ ก็ได้หายกังวลนะครับ แล้วก็ เชือกที่มีอยู่ต่อไปก็ต้องระวังนะครับ ควานเจ้าของนะครับ คนเลี้ยงช้างครับผม โอเคครับนะครับ ก็ ชี้แจงนะครับแถลง ให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าสาเหตุของ การตายของพลายประเสริฐมาจากอะไรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ